นี่คือคำเตือนจาก ZGame อยากให้ดูด้วยความบันเทิง อยากให้ดูกดไลค์และ subscribe ใครอยากดูแบบไม่เซ็นเซอร์ไปดูในเพจนะจ๊ะ
รถมึงคันนู้นไอสัตว์
อ๋อโทษทีไม่อยาก
รถรถรถมึงคันนู้น เฮ้ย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  ตรงนี้ตรงนี้ ไปเจอกันใหม่นะเพื่อน
See you again.
ของมึงอะทางนู้นในหนังอะในหนัง
อะไรอ่ะ
The Fast อะเขาแยกกัน
อ๋อ โทษทีเพื่อน
เขาแยกกันดอนโปเตโต้เขาแยกกัน
ดอมโทเตเตอร์ เออ
เออนั่นแหละเขาแยกกันไปอีกทางนึง
โทษทีวินบินติน
วินดีเซล
อ๋อ โทษที
ไอ้เหี้ยไปทางนู้นมึงอะไปทางนู้นเออไอ้เหี้ยเอ้ยได้ดูหนังเปล่าวะ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยทางนี้ โอเค
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยปลาปลาปลา
เฮ้ยเฮ้ยลองปะ ทุกคนคงสงสัยสินะ ว่าพวกผมเป็นใคร นายบอกไปซิว่านายเป็นใคร
กูคือแบ็คแมนกูคือแบ็คแมนกูคือแบ็คแมน แล้วมึงอะเป็นใคร
กูคือ
ยังยังยังไม่เอาหมวกมาเลยเหี้ย
อ๋อ
แล้วมึงอะ เป็นใคร
<laughs>
<laughs>
จอห์นวิกสวมเกราะ
จาวิท
จาวิทสวมเกราะ
ผิดด้าน
ไม่เข้าวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูเกราะมีปัญหาวะกูใส่เองดีกว่า กูคือไอออนแมน
โอ้ยเฮีย มึงตดเหรอ
ฮะ
โอ้โหเฮียไอ้เฮียเกมตดไอ้สัตว์
กูลืมถ่าย
พ่อไม่เฮียกูไม่ได้
เออเออโทษโทษโทษ
ไอ้เฮีย เกินไป
กูลืมถ่ายตอนเช้า
สัตว์ โอ้ อยากรู้ใช่ไหมว่าพวกผมทำคลิปแนวไหนกันถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูตัวอย่าง ลุงลุงครับ ลุงมานี่หน่อยครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
รู้จักช่อง ZGame ไหมครับ ฮะ ไม่รู้จักช่องที่มาแรงอันดับหนึ่งของ YouTube อะครับ
โนวันนะโนหนึ่ง
ลุงรู้จักไหม ไปกดซับด้วยใต้คลิปเนี้ยลุง แค่นี้น่ะ
ขอบคุณมากครับ เจอกันครับลุง
เฮ้ย เฮ้ย
เรียกก็ตอบรับดิวะ
เอ็งรู้จักช่อง
เฮ้ย
ZGame มั้ยวะ
ไปไหนอะ
ฮะ
ถามไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ย ถามว่ารู้จักหรือเปล่า
แค่นั้นแหละ
ช่อง ZGame อะรู้จักหรือเปล่า
หืมขนาดหมายังเมิน
โอเคครับผมนะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนะครับผมก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ
ลื่นลื่น
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะผมสำหรับช่อง เอ ซี เฮ้ย
ZGame
yeah เอ ซี
ZGame
เอ ซี C เกมเอ
ซีเกม
ซี C เกม
Yeah. Yeah.
C ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ